คือ Porsche ประกาศมาแล้วนะครับว่าภายในปี 2030 เนี่ยนะครับเขามองว่า 80% ของจำนวนรถที่เขาขายเนี่ยน่าจะเป็นรถ EV ข่าวลือมานะครับก็คือตัว Cayenne เองเนี่ยก็จะมีตัวเลือกที่เป็นตัวไฟฟ้าด้วยเช่นกัน
ค่ะ
แต่ Porsche เองเนี่ยจะไม่ทิ้งเครื่องยนต์สันดาปไปทีเดียว
All New Mitsubishi Triton Black Edition จำนวนจำกัดที่โชว์รูมทั่วประเทศ สากลการประมูล แหล่งประมูลรถพร้อมขับ ระดับหลับตาซื้อ บริสุทธิ์ ซื่อตรง โปร่งใส ต้องที่สากลการประมูล เพิ่งเผยโฉมไปล่าสุดกับ Porsche All Electric Macan รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกของ Porsche ในกลุ่ม SUV ตามรุ่นพี่ EV Sport Sedan ในค่าย อย่าง Taycan ทำให้หลายคนเดาว่า Porsche จะลดบทบาทเครื่องสันดาปภายใน แล้วหันมาเอาดีแต่รถ EV ทั้งค่ายหรือไม่ ถ้าจริงอาจทำให้คนที่หลงใหลเครื่องยนต์สันดาปอันเร้าใจของ Porsche แอบใจหายหรือเปล่า ต้องให้คุณมาร์ค ธนบดีกุลทน ผู้อำนวยการฝ่ายขาย Porsche ประเทศไทย โดย AAS Group มานั่งเคลียร์ประเด็นนี้กันสักหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณมาร์คโอ้วันนี้เรามาอยู่กันที่
สวัสดีครับ
M Sphere เลยนะคะกับ Porsche ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นแบบ electric ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
วันนี้เราก็มาอยู่กับตัว Porsche
Porsche Macan นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดของเรานะครับ
Macan นะคะ ค่ะ
คือ Porsche Macan เนี่ยนะครับเรียกว่าเป็นรถหนึ่งรุ่นนะครับที่ขายดีมากสำหรับ Porsche ทั่วโลกนะครับ
อืม ค่ะ
ในประเทศไทยเนี่ยนะครับเราเริ่มจำหน่าย Porsche Macan เนี่ยตั้งแต่ปี 2015 แล้วนะครับนะแล้วเป็นรุ่นที่ 1 รุ่นของเราที่เรียกว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับแล้วรุ่นนี้นะครับเราตื่นเต้นมากเพราะเราได้รถรุ่นใหม่มาแล้วนะครับคือ
อืม
Porsche Macan Generation ที่ 2 แต่สิ่งที่แตกต่างไปเนี่ยนะครับจาก
ค่ะ
Gen 1 มา Gen 2 เนี่ยคือ Gen 2 เนี่ยจะเป็น all electric นะครับ
อืม
คือเครื่องยนต์สันดาปเนี่ยจะไม่มีให้ตัวเลือกแล้ว
ไม่มาแล้ว
ไม่มาแล้วนะครับ
ค่ะ
คือรถที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ยนะครับจะมีแค่พลังงานเนี่ยเป็นแค่แบตเตอรี่ electric เท่านั้นนะครับถ้าเผื่อใครยังเป็นแฟน บอกว่ายังอยากได้รถเครื่องยนต์สันดาปอยู่นะครับอยากได้ Macan สันดาปอยู่เนี่ยตอนนี้ต้องรีบเข้ามาซื้อแล้วนะครับเพราะว่า
ค่ะ รีบจับจองกันเลย
มีเวลาแค่ประมาณปีกว่าๆนะครับแล้วรถรุ่นนี้ก็จะหายไป
ค่ะ
ส่วนรถรุ่นที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ยนะครับก็คือเป็น Macan BEV All New นะครับเป็นแพลตฟอร์มใหม่เลย แต่ว่ามี DNA ของ Porsche นะครับก็คือการขับขี่เนี่ยนะครับก็จะเหมือนกับรถ Porsche ทั่วไปทุกๆ รุ่นที่เรามีโอกาสได้สัมผัสมาแล้ว ก็คือจะเน้นความสปอร์ต
ค่ะ
ความแรง
อืม
ความ ทนทานนะครับ แล้วก็เบรกที่ดีนะครับแล้วก็การขับขี่ที่มั่นใจ
อา คิดเห็นยังไงว่าแบบเราจะทำให้เพื่อให้กลุ่มลูกค้าเดิมหรือว่าเป็น EV เพื่อให้กลุ่มลูกค้าใหม่
ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ Porsche เนี่ยเขายังไม่ทิ้งนะครับ DNA ของเขานะครับการขับขี่ของ Porsche ไม่ว่าจะเป็น Taycan หรือ Macan เนี่ยถ้ามีโอกาสได้ขับขี่เนี่ย
อืม
จะคล้ายๆกับรถ ICE นะครับเครื่องยนต์สันดาปถ้าเกิดเราไปขับรถไฟฟ้าทั่วไปเนี่ยนะครับเวลาเราผ่อนคันเร่งเนี่ยนะครับน่าจะค่อนข้างทิ่มเพราะว่าจะมีแรงหน่วง
ค่ะ อ่า
regenerative นะครับแต่ของ Porsche เนี่ยรถจะค่อนข้างไหลนะครับเหมือนกับรถยนต์ทั่วไปนะครับอัตราเร่งหรือแม้แต่
อ๋อ
electric sport sound ที่มีอยู่เข้ามาในรถเนี่ยนะครับก็จะให้ความรู้สึกนะครับเหมือนกับแบบว่าโอเคมีเสียงเครื่องยนต์บ้างนะครับอยู่ในตัวรถ
อื ม
แต่เรื่อง handling นะครับรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเราจะรู้ดีว่าจะมีน้ำหนักค่อนข้างสูง
ค่ะ
หนักกว่ารถเครื่องยนต์สันดาปนะครับ
ค่ะ
Porsche เนี่ยก็เลยใส่อิเล็กทรอนิกส์เข้าไปในตัวรถค่อนข้างเยอะ เพื่อให้การขับขี่เนี่ยใกล้เคียงกับรถเครื่องยนต์สันดาปมากที่สุด อาทิเช่นตัว Macan Turbo เนี่ยนะครับจะมี four wheel steering มาในตัว เพื่อที่เวลาการเปลี่ยนเลนในการขับขี่ในความเร็วเนี่ย
ค่ะ อืม
จะได้การทรงตัวจะได้ค่อนข้างดี
อืม
หรือเวลาจะ กลับรถนะครับในที่แคบๆเนี่ยนะครับรัศมีวงเลี้ยวเนี่ยแค่
ค่ะ
11.1 เมตรเองนะครับค่อนข้างแคบเพราะว่ามี
อ๋อ
four wheel steering เข้ามา
ค่ะ
หรือจะมี Porsche Torque Vectoring Control นะครับคือใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ในตัวรถนะครับเพื่อให้เวลาการเข้าโค้งหรือการขับขี่เข้าโค้งเนี่ยนะครับมันอาจจะมั่นใจมากยิ่งขึ้น
อื ม
คือ tagline ของตัว Macan รุ่นนี้เนี่ยคือ keep your essence keep your essence เนี่ยก็คือก็เก็บกลิ่นอายของตัวเองไว้กับตัวนะครับ ก็คือ DNA ของ Porsche เนี่ยนะครับในตัว Macan รุ่นใหม่นี้ไม่ว่าจะเป็น BEV ก็ตาม
ค่ะ
การขับขี่ทุกสิ่งนะครับคือยังเป็น Porsche
ค่ะแล้วถ้าเราจะเข้าสู่การเป็น EV แบบ100%ก็คิดว่าน่าจะเป็นตัว crossover SUV ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ก็คือเราเปิดตัวด้วย Taycan นะครับในปี 2020 นะฮะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก มีอยู่ปีช่วงปีหนึ่งเนี่ยนะครับยอดขายของ
ค่ะ
Taycan ของเราเนี่ยมากสูงสุดถึง 25%ของส่วนแบ่งการขายเลยนะครับ
ว้าว
อันนั้นเป็นรถรุ่น saloon รุ่นซีแดน
ค่ะ
ส่วน Macan รุ่นใหม่นี้เนี่ยนะครับเป็นรุ่น SUV เราก็รู้ว่ารถ SUV เนี่ยนะครับมีความนิยมมากกว่ารถซีแดนในทุกวันนี้ เราก็เลยคาดการไว้ว่า Macan รุ่นใหม่นี้เนี่ยนะครับน่าจะทำยอดขายของเราเนี่ยนะครับได้สูงกว่ารุ่น Taycan อีก
อืมว่าน่าจะตอบโจทย์คนไทยได้ดีเลยเพราะว่า SUV ของคนไทยก็ค่อนข้างขายดีเป็นที่นิยมอยู่แล้ว
ถูกต้อง ถูกต้องครับ ในช่วงเวลา 3-4 ปีที่เราขาย Taycan มาเนี่ยนะครับยอดขายสะสมของเราเนี่ยเรียกว่าเฉียดเฉียด 1,000 คันแล้ว
ว้าว
นะครับ ส่วน Macan BEV เนี่ยนะครับ ด้วยรูปร่างของเขาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
กระทัดรัดเล็กลงนะครับคล่องแคล่วเวลาขับในถนนในประเทศไทย
อืม
ราคานะครับเริ่มต้นที่ 4.99 ล้าน เรียกว่าเป็นราคาที่จับต้องได้ง่ายกว่าตัว
ราคาดี
Taycan อีกนะครับ
ค่ะ
เราก็เลยค่อนข้างมั่นใจนะครับในตัว Macan รุ่นนี้นะครับว่า
ใช่
น่าจะ ทำให้ความฝันนะครับของคนไทยของเราเนี่ยที่อยากเป็นครอบครองเป็นเจ้าของรถยนต์ปอร์เช่เนี่ยนะครับได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม
อืม ทีนี้พอมาเป็น Macan แบบว่า EV 100%แหละจูนอยากทราบว่าถ้าเกิดในเรื่องของเวลาเราขับไปที่ถนนอย่างเงี้ย ภายนอกที่คนจะเห็นเราสามารถจะแยกแยะออกได้ไหมว่าอันนี้เป็นแบบตัว EV 100% อันนี้เป็นตัวน้ำมันอะไรมีข้อแตกต่างอะไรบ้างคะ
โอเค คือระหว่างตัว EV 100%กับตัวน้ำมันเนี่ยแตกต่างกันแน่นอน เพราะรูปลักษณ์มันแตกต่างกัน มันคนละ generation กันนะครับ แต่ว่า Macan รุ่นนี้เนี่ยมีมาด้วยกัน 4 รุ่น
ค่ะ
Macan ขับเคลื่อน 2 ล้อ Macan ขับเคลื่อน 4 ล้อ Macan 4S แล้วก็
อืม
Macan Turbo
ค่ะ
รูปลักษณ์เนี่ยใกล้เคียงกันมากนะครับ ผมเชื่อว่าลูกค้าอาจจะดูไม่ค่อยออก
ใช่
มีแต่รุ่นเดียวนะครับที่จะดูออกคือรุ่น Turbo รุ่น Turbo เนี่ยตัว badge เนี่ยจะเป็น
เทอร์โบตัวท็อป
Turbo Night นะครับถ้ามาสังเกตดู
ค่ะ
Porsche Crest เนี่ยจะไม่เหมือนกันระหว่างรถ
เออ
2 คันนี้นะครับเขาทำซีรีส์ Turbo เนี่ยให้แตกต่างแยกออกมาเลย เพราะเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างพิเศษนะครับ และจะมีออปชันมากยิ่งขึ้น แต่ว่าถ้าเกิดจะขับรถ Macan 2นะครับที่ราคาเริ่มต้น
ค่ะ
4.99ล้านเนี่ยนะครับเอาตรงๆก็หล่อคล้ายๆกับตัวเทอร์โบ
อืม คล้ายกัน
ที่ราคาที่ 7.79 ล้านนะครับ ส่วนภายในของตัว Macan เนี่ยนะครับก็คือจะเป็นตัวหน้าจอนะครับหน้าจอที่เป็น 12.6 นิ้วนะครับที่อยู่ตรงหน้าคนขับ แล้วส่วนจอกลางนะครับแล้วก็จอด้าน passenger นี่ที่เป็นออปชันเนี่ยนะครับก็คือ
ค่ะ อืม
control ได้นะครับ
อืม
แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยนะครับไฮไลท์เลยคือ virtual reality head up display นะครับก็คือการขับขี่ของเราเนี่ยจะมี head up display แต่ head up display อันนี้เนี่ยเปรียบเทียบกับจอทีวี 86 นิ้วเลย เหตุผลเพราะภาพที่เรามองเห็นเนี่ยนะครับจะอยู่ข้างหน้ารถเนี่ยออกไปอีก 10 เมตรนะครับแล้วเหมือนเป็นภาพ
อืม
3D
ค่ะ
dimension ที่ซ้อนกับภาพจริงอยู่นะครับอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งไฮไลท์ของตัว Macan BEV รุ่นใหม่นี้ครับ
คือถ้าสังเกตเห็นว่าถ้าเราแบบไปนั่งอยู่ในตัว Macan แล้วเนี่ยเหมือนว่าตัว headroom หรือว่าตัว legroom ก็จะดูกว้างขึ้นด้วยหรือเปล่าคะ
ถูกครับ กว้างขึ้นด้วยเหตุผลเพราะว่าตัวเบาะเองเนี่ยนะครับต่ำลงกว่ารุ่นเดิมทำให้เรามี headroom มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วด้วยรูปลักษณ์ของตัวรถเองเนี่ยนะครับใหญ่ขึ้นด้วยมากกว่ารุ่นที่ผ่านมานะครับก็เรียกว่าจะคล่องแคล่วมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ขนของได้มากขึ้นกว่าเดิม ในอนาคตนะครับจะขับ Macan ไปแคมปิ้งได้นะครับอาจจะนอนในรถได้เลยนะครับเพราะว่ามีแอร์นะครับก็เลย
อ๋อ อืม
ก็ต้องลองดูครับ
ค่ะในเรื่องของตัวความสูงของรถเนี่ยเห็นว่ามันต่ำลงไหมคะหรือยังไง
ใช่ครับ คือด้วยบางรุ่นนะครับเราจะออปชันที่มี Air Suspension ได้ ยิ่งถ้าเกิดเรามี Air Suspension เนี่ยนะครับจะยกรถให้ขึ้นสูงหรือลงต่ำก็ได้
ค่ะ
แต่ตัวเบาะเองเนี่ยนะครับเหมือนต่ำลงกว่ารุ่นเดิมเนี่ยประมาณ 11-15มิลลิเมตรนะครับทำให้เข้าออกจากรถเนี่ยได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม
อืมนิดหนึ่ง ง่ายขึ้นในเรื่องของช่องเก็บสัมภาระด้วยความที่เป็น crossover SUV เองนี่ก็คือ Porsche จริงๆแล้วก็ทำได้ดีนะ
ครับ
กว้างอยู่นะจูนเห็นแอบเห็นอยู่
ใช่ครับ เพราะว่ารุ่นใหม่นี้เนี่ยนะครับไม่รุ่นเก่ามีแค่ที่เก็บของสัมภาระอยู่ด้านหลังแต่รุ่นใหม่เนี่ยมีที่เก็บสัมภาระอยู่ด้านหน้าด้วยนะค่รับ
ใช่ๆ ใช
ก็เลยทำให้เพิ่มนะครับสถานที่ที่จัดเก็บของได้มากยิ่งขึ้น
ค่ะแล้วในเรื่องของ option อยากให้คุณมาร์คช่วยพูดหน่อยว่าอะไรที่แบบว่าบางอย่างที่ อยากจะเลือก custom ไหมหรือว่าอยากจะมี option เสริมอะไรเงี้ยมีอะไรที่แบบให้ลูกค้าเลือกได้บ้าง
โอเค โอเค ได้เลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ อย่างแรกที่เราต้องเลือกคือสีของตัวรถ
สีก่อน
เพราะว่ารถยนต์ Porsche เนี่ยนะครับมีสีให้เลือกหลากหลายมากนะครับถ้าเป็นสี
อืม
standard เนี่ยมีให้เลือกถึง 13 สี สีคันสีม่วงที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยเรียกว่าเป็นสี Provence นะครับเป็นสี
ค่ะ
launch ของตัวรถ
อืม
Provence เนี่ยคือเป็นเมืองนะครับในประเทศฝรั่งเศสที่ โด่งดังจากทุ่งลาเวนเดอร์นะครับลาเวนเดอร์นี่ก็คือเป็นสีม่วง ก็เลยถึงมีสี
ค่ะ
Provence ออกมานะครับแต่ว่าใน
อืม
13 สีนี้นะครับก็จะมีสีอยู่หลากหลายสีมากนะครับ ผมเชื่อว่าต้องมีสีอยู่หนึ่งสีนะครับที่เราเลือกแล้วก็เป็นเอกลักษณ์หรือเป็นสไตล์ของเราเอง นอกจากนั้นนะครับด้านภายในนะครับจะมีสีให้เลือกอีกหลายสีเหมือนกัน
ค่ะ
ในคัน Provence เนี่ยนะครับจะมีสีที่เรียกว่าภายในชื่อว่า Bramble เป็นสีม่วงเข้มๆนะครับจะสวยงามมาก
อ๋อ
ล้อรถนะครับเริ่มต้นจากขนาด 20 นิ้วแต่ใหญ่ไปสูงสุดถึง
ค่ะ
22 นิ้ว
อ
มีให้ล้อเลือกอยู่
ืม
8 ลายด้วยกันนะครับสำหรับ Porsche เองเนี่ยนะครับเราเน้นเกี่ยวกับ customization นะครับให้เจ้าของรถเนี่ยนะครับออกแบบรถตามใจที่เขาชอบ
ค่ะ
เพื่อให้โดดเด่นบนท้องถนนนะครับแล้วก็บ่งบอกถึงสไตล์ของตัวเองด้วย
ทีนี้อยากจะสอบถามในความในเรื่องของ Macan ตัวนี้เป็น EV รุ่นที่2แล้วที่เป็น 100% เลยต่อไปในอนาคตคิดว่าจะเล็งรุ่นไหนที่จะทำเป็น EV 100% อีกไหมคะ
คือ Porsche ประกาศมาแล้วนะครับว่าภายในปี 2030 เนี่ยนะครับเขามองว่า 80%ของจำนวนรถที่เขาขายเนี่ยน่าจะเป็นรถ EV
อืม
นะครับแต่ว่าแสดงว่าในอนาคตเนี่ยนะครับจะมีรถ EV 100% ออกมาเสริมอีกนะครับจากข่าวที่ผมดูมานะครับก็คือรุ่นถัดไปเนี่ยน่าจะเป็นรุ่น
ค่ะ อา
718 นะครับก็คือจะเป็น EV ทรงสปอร์ต แล้วต่อไปจากนั้นเนี่ยนะครับที่ทางข่าวลือมานะครับก็คือตัว Cayenne เองเนี่ยก็จะมีตัวเลือกที่เป็นตัวไฟฟ้าด้วยเช่นกันนะครับก็เรียกว่าแต่
ค่ะ
Porsche เองเนี่ยจะไม่ทิ้งเครื่องยนต์สันดาปไปทีเดียวนะครับอย่างรุ่น
อา
Macan เองเนี่ยนะครับเราก็จะขายควบคู่กันไป
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยนะครับผมก็มองว่าทาง Porsche เองเนี่ยเขาก็คิดค้นเกี่ยวกับเรื่อง synthetic fuel ก็คือน้ำมันที่สังเคราะห์มาได้นะครับเพื่อที่จะ
อืม
ensure ว่าในอนาคตเนี่ยเราอ่ะยังขายรถ ICE ได้อยู่นะครับรถเครื่องยนต์สันดาปได้อยู่
ค่ะก็คือเป็นคำตอบที่หลายๆคนน่าจะพอใจนะคะกับสิ่งที่ Porsche เนี่ยได้คิดเอาไว้นะคะ
ครับ
ทีนี้ในเรื่องของราคาเห็นว่าตอนนี้เนี่ยตัวMacan เองเนี่ยมาอยู่2รุ่นจริงๆมีทั้งหมด4รุ่นด้วยกันวันนี้นี่ที่คือมาที่
ใช่ครับ
M Sphere ตอนนี้จะมีให้ดูอยู่แค่2รุ่นคือรุ่นอะไรบ้างคะ
ใช่ครับ คือรุ่น Macan 4นะครับ คือคันสีม่วงที่อยู่ข้างหลังผม ราคาเริ่มต้นที่ 5,390,000 บาท เป็นมี 2 มอเตอร์ 408 แรงม้านะครับ0ถึง100เนี่ยผมรู้สึกว่า
อา
5.2 วินาทีนะครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับคือรุ่นเทอร์โบ ราคาอยู่ที่ 7,790,000 แรงม้าอยู่ที่ 619 แรงม้านะครับ0ถึง100เนี่ย 3.3 วินาทีนะครับ
โอ้โฮ
ส่วนอีก 2 รุ่นนะครับที่จะมาเสริม
ค่ะอืม
คาดการณ์ว่าน่าจะมาถึงประเทศไทยเนี่ยประมาณมกราปีหน้า
ปีหน้านะคะ
นะครับคือรุ่น Macan 2 ก็คือ
ค่ะ
มอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อน 2 ล้อหลังนะครับ
อา
360 แรงม้า ราคาจะเริ่มต้นที่ 4,990,000 บาท
อ๋อยังไม่ถึง5เลยนะทุกคน
ยังไม่ถึง 5 ครับ แล้วอีกรุ่นหนึ่งก็คือ Macan 4S นะครับ
ค่ะ
ก็คือคล้ายๆกับ Macan 4 นี่แหละนะครับ
อืม
แต่แรงม้าเพิ่มขึ้นจาก 408 แรงม้าเป็น 516 แรงม้านะครับ
ค่ะ
ราคาจะอยู่ที่ 6,390,000 บาทนะครับ
ค่ะ
ก็เรียกว่ามี4 choice นะครับ4ระดับแรงม้าให้เลือกนะครับ แต่ว่าสวยเก๋เหมือนกันหมดนะครับ แล้ว Macan เนี่ยนะครับที่ราคาเริ่มต้น 4.99 ล้านเนี่ยนะครับเรียกว่าเป็นราคาเริ่มต้นแสดงว่าเราเนี่ยนะครับพยายามที่จะทำให้
อืม
Porsche เนี่ยนะครับใกล้เอื้อมมากที่สุดนะครับ แล้วอยากทำให้ฝันของผู้บริโภคในประเทศไทยเนี่ยเป็นจริง คนที่ฝันว่าอยากจะเป็นครอบครองเจ้าของรถยนต์ Porsche เนี่ยนะครับ อันนี้แหละครับเป็นโอกาสนะครับ
ค่ะซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากจะมาแบบว่าดูคันจริงๆนะคะก็สามารถมาได้เหมือนเรานะคะที่ M Square แห่งนี้อยากให้คุณมาร์คบอกหน่อยว่าตอนนี้เนี่ยเราสามารถมาชมได้จนถึงวันที่เท่าไร
ได้ครับ ก็สถานที่ที่เราอยู่เนี่ยนะครับเราเรียกว่า AAS House เป็น สถานที่นะครับที่อยู่ชั้น 2 ของ M Sphere ที่ AAS เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เป็นครองที่ไว้แล้วเราจะ rotate แบรนด์ต่างๆ ของเราเข้ามาอยู่ในสถานที่นี้ เรามีทั้ง Porsche Bentley แล้วก็ Harley Davidson นะครับที่เราเป็นตัวแทน
อืมครบเลย
ในช่วงเวลานี้เนี่ยนะครับเราจะมีMacan 2 คันนี้จอดอยู่ถึงวันที่ 30 กันยายน เราจะมีน้องๆนะครับที่เป็น Porsche Pro แล้วก็ Sales Consultant ของเราเนี่ยที่มาช่วยชี้แนะนะครับแล้วก็ช่วย configure รถMacan นะครับแล้วก็อยากเป็นโอกาสที่ดีนะครับ เพราะรถ 2 คันนี้เนี่ยนะครับเรายืมมาจากทางโรงงาน Porsche เลย รถที่เห็นเนี่ยจะเป็นรถพวงมาลัยซ้าย แต่ว่ารถพวงมาลัยขวาที่เราจำหน่ายได้หรือส่งมอบได้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าตอนนี้อยู่บนเรือแล้วนะครับ
อืม
น่าจะมาถึงประเทศไทยเนี่ยประมาณปลายเดือนกันยา
ค่ะ
สำหรับใครที่อยากจะหล่อก่อนนะครับ หรือสวยก่อนนะครับ ก็ผมเชื่อว่าต้นเดือนตุลาเนี่ยนะครับเราจะได้ส่งมอบรถกันได้แน่นอนนะครับ
ค่ะ
แล้วยังพอมีรถว่างอยู่ด้วยครับตอนนี้
อืม ค่ะก็ถ้าเกิดว่าใครแบบใจร้อนอยากครอบครองแล้วนะคะก็ให้รอในช่วงเดือนตุลาก็คือนำ2รุ่นนี้เลือกกันก่อนแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูครบทั้ง4รุ่นให้รอมกราปีหน้าก็อยากให้คุณมานะคะช่วยฝากถึง
ใช่
Porsche ประเทศไทยนะคะให้กับลูกค้าหรือว่าแฟนๆ Porsche ชาวไทยหน่อยค่ะ
ครับผมก็ทาง Porsche ประเทศไทยนะครับเราก็กำลังจะขยายนะครับ Dealer Network ของเราภายในสิ้นปีนี้นะครับเราจะมี Porsche Center ที่บางนานะครับเพื่อขยาย Service Capacity ของเราต้นปีหน้าจะมี Porsche Center ที่พัทยา แล้วก็ในปี 2026 ก็จะมี Porsche Center ที่ถนนกาลประพฤกษ์ส่วน dealer ปัจจุบันของเรานะครับที่ Porsche ดอนเมืองหรือ Porsche พัฒนาการก็จะมีการปรับปรุงขยาย แผนก capacity ของเราเช่นเดียวกันนะครับเพื่อรองรับความต้องการของลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ Porsche ในประเทศไทยเนี่ยนะครับรถทุกคันมี warranty 2 ปีไม่จำกัดระยะทาง แล้วซื้อเพิ่ม warranty ได้ถึง 15 ปี เราจะอยู่ด้วยกันนะครับไปนานๆ เรามี product line กว้างขวางกว้างมากนะครับ ก็เชื่อว่าพอเป็นเจ้าของคันแรกแล้วเนี่ยน่าจะมีคันที่ 2 คันที่ 3 ตามมานะครับ
ค่ะก็ถ้าเกิดใครนะคะสนใจหรือว่าอยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกับ Porsche นะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับ Porsche โดย AAS นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณมากมากๆเลยค่ะขอขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ
แอคซ่าประกันภัย เคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไป All New Mitsubishi Triton Black Edition จำนวนจำกัดที่โชว์รูมทั่วประเทศ ยิ่งรวมกันยิ่งมันระดับโลก ลีโอโซดา ผู้สนับสนุนการแข่งขัน MotoGP อย่างเป็นทางการ